ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านที่ให้เกียรติเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล แล้วท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจีนกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะแครอทนะคะ อยากจะเรียนถามคุณหมอว่ามีประโยชน์ยังไงกับร่างกายบ้างนะคะ
คือแครอทเนี่ยค่ะก็เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ คือแครอทเนี่ยมันจะเป็นผักที่มีน้ำตาลมากกว่าผักชนิดอื่น คือผักชนิดอื่นนี่ไม่ค่อยมีน้ำตาล แต่ปรากฏว่าหัวแครอทที่เราคงจะมองเห็นนะคะว่ามันเป็นสีส้มๆเนี่ยจะมีน้ำตาลมากกว่าผักชนิดอื่นๆทีเดียวนะคะ ซึ่งเราการที่เห็นสีเขียวสีเหลืองส้มแก่ของ แครอทเนี่ยมันหมายถึงว่าในแครอทเนี่ยมันมีแร่ธาตุที่สำคัญ นอกจากจะมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสแล้วนะคะ ซึ่งก็มีในพืชผักทั่วๆไปและยังมีน้ำตาลสูงแล้วเนี่ยก็ยังมีสารตัวสำคัญ นั่นก็คือเบต้าแคโรทีนสูงทีเดียวค่ะ ซึ่งสารเบต้าแคโรทีนเนี่ยที่เราที่เราเรียกว่ากลุ่มของแคโรทีนอยด์เนี่ยซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าสารแคโรทีนอยด์เนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ หมายถึงว่าเวลามันเข้าไปในร่างกาย เรารับประทานแครอทแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ซึ่งก็คงทราบใช่ไหมคะว่าวิตามิน เอ เนี่ยมันดีต่อหลายๆเรื่องทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงสายตา
ค่ะ
การบำรุงผิวหนังนะคะ ผิวพรรณต่างๆ เรื่องของวิตามิน
ค่ะ
เอ นี่มีความสำคัญมากค่ะ
ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าทราบมาว่าจากข้อมูลบางแหล่งเขาบอกว่าถ้าเราทานแครอทมากๆแล้วเนี่ยมีผลหรือมีการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งที่ปอด อยากจะเรียนถามคุณหมอเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือเรื่องของความเสี่ยงนี้ตรงกันข้ามเลยนะคะเพราะว่าคนที่พูดเรื่องนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะทานแครอทมากๆนี่เป็นมะเร็งปอดอะไรเงี้ยมันเป็นความเข้าใจที่ผิดแต่ตรงกันข้าม
เหรอคะ ค่ะ
เพราะว่าคนที่รับเป็นมะเร็งปอด หรือว่าคนที่สงสัยว่าแพทย์แนะนำบอกเออคุณน่ากลัวจะมีจุดที่ปอดเนี่ยนะเอ่อให้สงสัยไว้ก่อนว่าเราอาจจะมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมจริงๆแล้วเขาบอกมันใช้นำมันเราสามารถนำแครอทมาใช้ในการรักษาเรื่องของมะเร็งปอดได้ เรื่องนี้ก็สามารถอธิบายได้จากสารแคโรทีนอยด์นะคะ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในแครอทเนี่ยค่ะ ซึ่งสารตัวนี้ก็จะเป็นสารที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่เข้าใจว่าเป็นโรคมะเร็งปอด หรือว่าแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งปอด จะสามารถรักษาได้ อันนี้บอกไว้ในตำราหลายๆแห่งเลย
อ๋อค่ะคุณหมอแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของคนที่ทานยาคุมกำเนิดนะคะเมื่อเราทานแครอทไปด้วยเนี่ยจะมีผลยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือยาคุมกำเนิดที่เราทราบกันเนี่ยก็คือ ยาที่ประกอบด้วยฮอร์โมนซึ่งจะป้องกันการตกของไข่
ค่ะ
นะคะซึ่งเราก็ทราบว่าการที่มีไข่ตกนั้นมันจะต้องเกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบางคนนี้เขาก็ไม่อยากให้มีไข่ตกคือไม่ต้องการให้ตั้งครรภ์เพราะนั้นก็จะต้องมีการรับประทานยาคุมกำเนิดซึ่งยาคุมกำเนิดนี่อาจจะเป็นฮอร์โมนตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นส่วนผสมของฮอร์โมนทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนซึ่งแล้วแต่เขาจะผลิตออกมาในรูปใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยาคุมกำเนิดก็จะมีผลต่อการต่อต้านสารแคโรทีนอยด์เนี่ยค่ะเพราะนั้นเมื่อรับประทานยาคุมกำเนิดไปนานๆเจ้าสารแคโรทีนอยด์หรือเบต้าแคโรทีนในร่างกายของเรานี่ก็จะลดต่ำลงไปก็จะมีการแนะนำว่าสำหรับหญิงที่รับประทานยาคุมกำเนิดเป็นประจำเนี่ยอาจจะสูญเสียสารแคโรทีนอยด์ตัวนี้ไปก็ถ้าหญิงคนนั้นหันมารับประทานแครอทมากๆก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมสารแคโรทีนอยด์ที่ร่างกายสูญเสียไป
ค่ะ แหม
จากการรับประทานยาคุมกำเนิดค่ะ
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ และขอพระผู้เป็นเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนกับคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานอะไรในแต่ละมื้อ เราควรมีความรู้ทางด้านโภชนาการว่าอะไรที่มีประโยชน์ หรือว่าอะไรที่มันไม่เหมาะกับเราเนี่ย ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้ดี มีภูมิคุ้มกันดีแล้วเนี่ย เราแทบไม่ต้องไปหาหมอในเบื้องต้นก่อนนะคะ ช่วงครัวฮาลาลท่านผู้ชมคะ มาถึงช่วงของการทำอาหารอร่อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นรายการอาหารน่าจะพิเศษเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปพบพ่อครัวก่อนนะคะ คือคุณไพบูลย์จำปาทองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
แหมคุณไพบูลย์คะหน้าตาอาหารวันนี้มันร้อนๆน่ารับประทาน
ครับ วันนี้จะเป็น ทะเลจานร้อนครับผม
ทะเลจานร้อนนะคะเป็นหนึ่งในเมนูเด็ดของภัตตาคารน้ำทิพย์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ช่วยบอกส่วนผสมนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ส่วนผสมก็จะมี
ทะเลแน่นอนใช่ไหมคะ
อาหารทะเลครับผมก็จะมีกุ้งปลาหมึกเนื้อปลา
กุ้ง
น่าจะมี
ปลาอะไรคะ อันนี้ปลากระพงป่ะคะ
ครับผม
แล้วก็กุ้งใช้กุ้งอะไรคะ
กุ้งอันนี้จะเป็นกุ้งขาวครับผมกุ้งกุลาดำก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีนมสดซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยน้ำตาลน้ำมันพริกเผาน้ำมันหอยครับผมแล้วก็ไข่ไก่ครับผม
ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือ
มีตัวนี้น้ำซุปครับผม
น้ำซุปนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะมาดูนะคะว่าทำยังไงจานร้อน
ครับผม ครับ
ดูส่วนผสมก็ธรรมดาค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีไข่ครับ
ค่ะ อ๋อ จะผสมตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
ใส่ไข่ลงไป ตีให้ตีให้
ครับผม
ให้ ให้ยังไงคะ
ครับ
ตีไข่ให้
ครับผมตีไข่ให้กับเครื่องปรุงทั้งหมด
ค่ะ ปรุงให้เข้ากันอันนี้น้ำมันของ
เข้ากัน น้ำมัน
น้ำพริกเผา
ครับผม
สงสัยอะค่ะ เห็นใส่น้ำพริกเผาทุกครั้ง
ก็จะ <laughs>
อันนี้คือ อะไรคะ ซีอิ๊วใช่ไหมคะ
ครับผมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส ค่ะ
ครับผม
โอ้หน้าตาไม่ทันจะทำก็อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าความเป็นน้ำมัน อันนี้น้ำตาลทรายนะคะท่านผู้ชม
น้ำตาลทราย
แล้วก็อันนี้คือนมสด
นมสดครับ
นมสดนี่สำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพก็ไม่น่ากลัวมากสำหรับกรณีที่เราไม่อยากทานกะทินะคะ ตัวนี้ก็คือพริกไทยป่น
พริกไทยครับ
ตีให้เข้ากัน ถามนิดนึงอะค่ะว่าทำไมใช้สูตรของทางร้านนี้ส่วนมากจะมีพริกเผาจะเป็นน้ำมันพริกเผาหรือเนื้อพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมส่วน
มันเป็นตำรับอะไรคะถึงต้องมีพริกเผา
ก็ อาหารจีนก็จะเป็น ส่วนมากก็จะใช้กันครับ
ค่ะ พริกเผาใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะ ต้องทำมีเทคนิคนะคะท่านผู้ชมต้องให้น้ำมันเนี่ยอยู่ทั่วกระทะอย่างที่ ทาง ครอบครัวก็ทำให้ดูนะคะ อันนี้คือเทไปเลยป่ะคะ
เทไปเลยครับ
ท่านผู้ชมดูดีๆนะคะตรงนี้เป็นที่ฉันว่าเป็นเทคนิคด้วยถ้าเราทำไม่เป็นมันก็จะไม่แบอร่อย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะตะกี้ทาง แอบแอบหรี่ไฟไว้อะค่ะพอหรี่ไฟไว้เสร็จเรียบร้อยก็จะต้องมานั่งคลุก นะคะ ใส่ทะเลไปก่อนอันนี้คือใส่จากปลาก่อนนะคะ
ใส่ทะเลก่อนครับ
ใส่ปลา ปลาหมึก นะคะ อันนี้คือ
กุ้งครับ
กุ้งค่ะ นี่ต้องอย่างนี้ด้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลย เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ตักใส่ นะคะอ่าเติมพริกเผาเข้าไปหยดหน้านิดหนึ่ง ให้มันมันมันสีสวยๆใช่ไหมคะจะได้ความหอมขณะนั้นที่ทานไม่ใช่ตะเกียบรับทานนะคะเป็นอาหารจีนเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าตาสวยๆอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไปดูภาพเต็มๆอีกทีนะคะจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็น่าจะรับประทานแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถรับประทานเปล่าๆได้เลยไม่ต้องไปทานกับน้ำจิ้มเพราะรสชาติมัน
ครับ เราจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
อ่าถ้าจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็นำนำมาจิ้มรวมได้นะคะถึงตรงนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำง่ายๆนะคะ
พระองค์อัลลอฮ์ได้วางบทบัญญัติเอาไว้ว่าอะฮัลลัลบัยอะวะฮัรรมัรริบาอนุญาตให้ค้าขายแต่ห้ามเรื่องดอกเบี้ย อันที่จริงเกือบไม่ต้องถามแล้ว คนที่กินยาตายมาสองร้อยกว่าคนแล้วตั้งแต่ภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไปสืบดูสิ ไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่ชาวสลัมนะคือ คนที่ทำการค้าที่พัวพันอยู่กับเรื่องดอกเบี้ยเศรษฐีโครงการจัดสรรที่ดินหมู่บ้านจัดสรรเขาต้องกินยาตายต้องฆ่าตัวตายเพราะเขาทนต่อ ดอกเบี้ยไม่ไหว เพราะการค้ามันตกดอกเบี้ยมันไม่ตกนี่แหละพิษภัยของดอกเบี้ยเนี่ยร้ายกาจมาก ทำลายคนมามากต่อมากแล้วเพราะฉะนั้นจงพยายามออกห่าง โดยเฉพาะคนยากจนเนี่ยนะ อันที่จริงเนี่ยนะหาเช้ากินค่ำเนี่ยเอาถ้าอยู่ไปได้มีร้อยหนึ่งใช้สักแปดสิบมันยังเหลือยี่สิบแต่ว่าในขณะที่ดอกเบี้ยเขามาขูดรีดเขาไม่ใช่หามาแล้วใช้ไปอย่างเดียวนะเขาต้องทำส่งดอกด้วย ผลจากดอกนี่แหละทำให้คนล้มละลายผลจากดอกนี่แหละทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวพิษภัยของดอกเบี้ยนั้นทุกคนย่อมรู้กระจ่างชัดดังนั้นใครออกห่างดอกเบี้ยได้เท่าไหร่คือความสุขของชีวิตมากขึ้นเท่านั้นใครพัวพันดอกเบี้ยมากเท่าไหร่คือเป็นความทุกข์ของชีวิตมากเท่านั้นจงออกห่างจากดอกเบี้ยโดยเด็ดขาดจงเชื่อผู้เป็นเจ้าเถอะท่านจะมีความสุข
เพราะฉะนั้นถ้าศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านจะบอกว่า นมนั้นมีประโยชน์เพราะว่ามันกลั่นมาจากพืชผักต่างๆ